ของมีซ่อมเนาะ
เอาไปขาย
มีเอาไปขายแล้วมีเอายอดมันอ้อ
โอ้เอาไปขาย
นี่เลยนี่เอาปลายมัน
สี่หน่อสวยๆเลย
ใส่ว่าเราสัญญากันว่าสิเอาแต่หน่อน้อยๆ
<laughs> อือหือ
กอเดียว
ปอดอืม
สั้นไปบ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพบมาพ้อกับบ่าวแม่นคนหล่อคนหน้าตาดีหากินหมานหมานอีกเช่นเคยมื้อนี้ก็เข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าครับผม รับออเดอร์ลูกค้ามาเอาไปใส่ห่อข้าวสากเพิ่นว่าเฮ็ดบุญครับมาเอาไปขายนำเอาเมื่อแจกพี่น้องนำมื้อนี้กับกะมากับบัตรประชาชนคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หมายไม่หมายไม่บ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้มาเอาหลายแน่นอนไปมาลุ้นไปพร้อมกันครับผมบ่สิเต็มกระเป้บ่เอาบ่ใหญ่
มื้อนี้เฮาสิเอาหน่อ
อืม
พอดีเนาะ
เอาผู้ดีใส่ห่อนี่ห่อละห่อละหน่อห่อละหน่อประมาณนี้ครับผมนี่ใส่งามๆพอดีคำ เกกับเกโพด เป็นแม่งอีกต่างหาก เดี๋ยวซับก่อน
มันเก๋เกินไป ต้นไหนเธอ
เป็นแมงหรือเปล่า
สองหน่อเลยคุณดูดินะ
อันนี้สับนะจ๊ะ โชะโอ้แข็ง
อือหือ
น่าจะเป็นแมงนะ
ไม่เป็น
เออปอดเป็นอยู่นะนี่นี่นี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้โอ้โหหน่อเลยนะ
หน่อนี้ขุดนะจ๊ะ
อือหืออ่อนมากเลย
อือ อืออ้าวเสียมหลุดแล้วเห็นไหม ลูกสาวไม่ย้าย ขุดเพลิน
เอามีดแทงเอาไหม
ไปแล้วเสียมผม โอ้
ห้า นี่
เออโนนี่สองโนนี่ไหม
อ้วนตุปุ พอดีสวยๆ
ดูเดียวเดียวได้โนนี้ โอ้ เสียมก็เอามาพิษอัน สับบุคัก นี่ ที่เรียกว่าสิเอา โนน้อยๆได้ ปัดพ่อก็เอาเนาะ พดเสียบ่ได้ ก็ยังไงอยู่
ฮ่า โอ้ยมันเลยน่ารักแท้
ตะปุตะปิ ปาด กอนี่แม่
นี่เนาะ
สามหนอใหญ่ๆ นี่ หนึ่งแต้ม อันนี้อีก อืม อืม ทำไมลูกสาวไม่ยาย โอ้ย แข็งโพด มีแต่โนงามๆเนี่ย
นี่คือมีเหม็นหน่อไม้ลายเธอ
อืม มามาหยังจ้ะ
ซักนี่คือมันเป็นลายๆนะ
ลายคือหมูป่าบ่ นี่ ข้าบางหิน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ที่จริงหน่ออ่อนเลยนะนะ
อืม ว้า
ว้าว
บ่อ่อนพอดีพอดี ใส่นี่ละต้องการ นี่บ่
ใช่แล้ว ขาวๆเลยนะ อ๋อ
โอ้สั่นโพด ค่าหักใหม่
กว่าจะเจอแต่ละหน่อ
สบาดมาเอาหมดแล้ว เขาหาไปขาย คือเฮาหั่นแหละ
ไปหักเอาสินู่น
ฮะ
ไป ไปหักเอาเลย
บ่อ่อนปานใด
อู้
แพ็คคู่ ผมไว้เหมือนเดิม
ตะมุตะมิน่ารัก
นี่ ต้น
โอ้หน่อเลยเลยอันนี้นะ
สีมันก็โอ้ งัดไม่ได้ได้สีเนี่ย
อืม พี่น้องเยอะแยะเลย
อืม อืม อืม
ว้าว
พอดี ซัว อ่อนๆเลยนะ นี่
ว่าจะเอาหน่อน้อยได้เธอ
บ่บ่เห็นบ่เธอบ่เธอบ่เห็นบ่
มีแต่หน่อใหญ่ๆมันจะเห็นอะไรตาฉันนะ
เห็นบ่ มันก็มีแค่นี้เนาะน้อยๆคนก็หลาย ซัว
โอ้โหสำนี้แหละพอ้ดีงามนี่
โอ นี่
ยังไงหูกระต่ายทางนี้
นี่ อืม งูกระต่ายน้อย
ตายน้อยก็เอา
อืม อืม อืม
โอ้ก็พอดีอืม
ถมไว้ก่อน ครับไม่ยากกับหาแต่นอนยากให้แหม ซับบ่ได้เสียมมือเสียมบ่คัก
คุณ เรื่องเสียมหักบ่อืม อ่านั่นไง สวย
ไหนบ่นอน
ไม่เอาก็ได้หน่อเล็ก หน่อใหญ่ๆอย่าเธอ
นี่บ่
นั่นแหละ ส่วนมากเขาเจ้าสิไม่ได้ค่อยเอาแบบนี้
อืม บ่ปานใด โอ้ เบิ่งเสียมก็พอหลอกแหลกแหลกอยู่โอ้ โอ้
อู้ เอาเอาอ่อนเกินไปเหรอ
อืมมันเลิก อืม
สับไปเลย
อืม
ว้าว ตัวนี้ล่ะเป็นอะไรเธอ ก็เป็นหน่อไม้อะไรเนาะ
อืม เสียม
เสียมกับสู้ชีวิต หลุดแล้วหลุดอีก
ที่ได้สั้น โอ้โห อืมนอนี่ไหม ค่าโศก นี่ก็เอาบ่ บ่เอาเนาะ
ก็เอานู่นไงคุณ
น้อย เบิ้งมาเบิ้งลูกสาวไม่ได้ นอนี่ไหม ขออนุญาตหักนะครับ นี่ ใส่นี่คาศอกนะครับ คนเยอะครับตัวนี้นะชาวบ้านมาเอา
แล้วอันนี้ แล้วอันนี้คืออะไรคือ ตาเต่า
นี่เหรอ นี่ตาต่อ ทำทาง
ข้างหลังคุณนะ นี่
ใช่ไหมครับ ชาวบ้านมาเอาหน่อไม้เนาะ
โอ้
สี่ห้าคนเนาะ ป่านี่ลึกนะ
อืม
แบกได้เนาะ เราจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เก็บค่าคุ้มครองดีกว่าเนาะ
<laughs>
เก็บค่าคุ้มครองคนละห้าห้าหน่อสิบหน่อ
นั่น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 
ไหนตัวนี้เหรอ ยาวแล้วเนาะตัวนี้
นั่นนั่นน่ะคู่มันน่ะ
พูดได้ขุดเหรอท่าน
อ่ะสั้นไม่เอา
อืม โอ้ยเลือดแบะลงได้
<laughs>
โอ้ยมีแต่ซ้ายแบบนี้
โทรมาอยู่
ผมจะเอาซ้าย พุดเอา
ไหนพูดเอาเออของมีซ่อมเนาะ
พร้อมอยู่ เอาไปขาย
นี่เอาไปขายแล้วมีเอายอดมันอ้อ
โอ้เอาไปขาย
นี่เลยนี่เอาปลายมัน
เด็กพูดเอาอะไร
โอ้มีเอาใช้แบบนั้นเนาะโอ้สุดท้ายมันจึงมือหลาย
<laughs>
ที่เรียกว่าจะไม่ทันเขาเนาะ เพิ่นก็เอาคนละไซส์ เพิ่นหักเอานะครับ
เพิ่นเอาแบบยาวไปอัดถุง
แมน
เฮาเพิ่นเอาแบบ
อัดลูกไปเถอะลูกกับกรุงเทพ
โอ้ส่งส่งเย็นบ่ครับหรือว่าส่งสุก
ส่ง เข้า
ส่งดิบ
มีแล้วส่งชุก
ส่งรถธรรมดา
นึ่งหนะ
ฮะ
ไปแล้วก็นึ่งแล้วก็ใส่ถุงหนะ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้ามีแกะดีมัน
ไว้
ถ้ามีแกะส่งได้อยู่
มันอันนั้นอยู่บ่
นี่ถ้ามีแก้ส่งดิบได้บอก
แม่น
จ้า
ส่งกรุงเทพฮะ
แม่น
ส่งได้ ไม่ต้องล้าง
โอ้เอาเลย
มันได้มันหลายมื้ออยู่ได้เปิดหอด
นี่หลาย
ได้สามมื้อเพิ่นอยู่
มันมีหลายมื้อไหน
มันต่างจังหวัดนะ
อยู่อันนั้นก็กรุงเทพก็ต่างจังหวัดเหรอ
บอสกรุงเทพไปมื้อเดียวก็ฮอด
เขาส่งลงระยองลงอันนั้นก็ มื้อที่สองก็ฮอด ส่งดิบก็ส่งอยู่ก็ส่ง
โอ้จ้ะ
ส่งรถตู้บ่
บ่ส่งไปจะนี่
โอ้ไปรษณีย์ก็ส่งเคอรี่ก็ส่งอยู่บ่
โอ้ไปรษณีย์
รถตู้ก็ส่งไปจะนี่ก็ส่ง
นะพอดีแล้วเราได้ความรู้ส่งหน่อไม้ให้ พี เอฟ ซี ลองชิมดูนะครับ โอ้เดี๋ยว เซาเมื่อยก่อน เพราะว่าเกิดอาการเหนื่อยแล้วเพราะว่าภูเขาตรงนี้มันชัน
อืม
เนาะ คุยมากด้วยเมื่อกี้ ใช้พลังงานเยอะ ไปแล้วเขากลัวกล้องไปแล้ว แสดงว่า เราไม่ต้องรีบโอ้นะพี่เขาเอาหักเอา
เพิ่นเอาแบบยาว
เรามีแต่อาศัยแบบนี้เนาะใส่ตะมูติมี
จ้าใช้แบบนี้ นี่จ้ะคุณแมน นี่
แบะซอยเดียวครับ <laughs> พาลงแบะซอยเดียว โชะโอ้ เยี่ยมผมก็สู้ชีวิตแท้ๆหล่อนแน่ไม่หล่อนแน่ ลูกสาวไม่ได้เอามาผิด จับมาผิดอัน
ค่ะ
อืม อีกหน่อหนึ่ง เราเอามีขนาดนี้เนาะ
ใช่แต่พี่เพิ่นเอาแบบ
ยาวๆ
ยาวๆนั่นเหลเธอนะ นู่นตั้งอยู่นู่นนู่นนู่น นู่น
บ้านน้องมาเกอครับ บ้านน้องมาเกอ
น้องมาเกิด
ป๊าดก่อนนี่ไหมเป็นสิบนอเลยพี่น้อง
อืม
โอ้หักเอาเลยเนาะหักเหมือนพี่เขานะครับ นี่ นี่ต้อง โชว์ สายยาว
หมดยังคุณแมน
หมดแล้ว ตาเต่าก็ไม่เหลือ
อืมมื้อนี้มื้อนี้โมนแต่มื้อนี้มาพอกันแต่ป่าหลายคน
พี่น้องพวกพี่น้องกันโห
<laughs>
ยำเอาแล้วเอาเช็คยำเบะลง กระเป้นกระเต็มกันให้กัน ส้มก่อนนะ
โอ้เยอะอยู่นะ
หักเอาตัวนี้เนาะ
อืม
น้อยตัวนี้ไม่เอา
เอาตัวนั้นเลย
ตาเต่าคือกัน
เอาตัวนั้นเลย
โอ้สั่นโพด นี่เด้
เอาจ้ะ
ชึบหยิบมา โอ้ คักคักคัก เอาไปที่รอบนึงพี่น้อง นี่อันนี้คือรอบที่สอง ขึ้นมาประมาณร้อยเมตรจะเต็มกระเป้อีกแล้วครับ มาเอาหน่อไม้ไม่ได้ว่ามาหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้ เมื่อยขนาดคนเอาหลายแล้วได้ ก็ยังได้อยู่นี่ ก้อนนี้ยังหลาย แต่กะสิเลือกเอาเด้ออันนี้บ่เอา เอาสองสามสี่หนอ โอ้ นี่ สูงไป นี่อ่อนๆเลยนะจ๊ะ ก้อนนี้มีสี่หน่อ อืมเสียมกับบกคัก เสียมซับบกคัก
สี่หน่อสวยๆเลย หน่อไล่ไหมเนี่ย ทำไมมันเป็นลาย
คือหมูป่าเด้หมูป่าก็ต้องลาย ได้บ่ตัวนี้
ได้อยู่
สั่งเด้
ยุงก็หลายหลาย
โอ้
พระเจ้าคือมีมาเอาซะ พระเจ้าคือจงไว้เฮ้อซะ
ขาดที่เป็นของเฮาเนาะ ขึ้นมาบ่ของพ่อบ่ มีไก่
มันสูง สูงชัน
น้ำนี่ก็มีจักจั่นบ่
สี่หน่อสวยๆเลย โกนี้หลายหลายนะคุณแมน
อืม เอาไหมไม่เอาเนาะ
ไม่เอา
เนาะหรือเปล่าเนาะ นี่ โอ้ขุดได้ไหม
โอ้โห หน่อนี้อ้วเลย
ยังไหม
เอาเลยก็ได้
หน่อกอเดียวพอแกง ยังอีกอยู่นะ ใจว่าเฮาสัญญากันว่าสิเอาแต่หน่อน้อยๆมาพ่อแล้วพัด
<laughs>
หน่อน้อยบ่เอาได้บัดนี้ อ่อนซ่อนมันเนาะที่ที่เด็กว่าสิเอาหน่อน้อยๆประมาณนี้เอาไปใส่ห่อเข่าครับ
มันสะออนหน่อใหญ่
แม่น เอาไปเอามามีแต่หน่อใหญ่ๆบัดนี้ โอ้บ่เอาก็บ่ได้แล้วเนาะ แต่แปลกเนาะหน่อไม้ไร่ทำไมมันเป็นลายๆเนี่ย
เสียดายเนาะ
หรือว่าเป็นหน่อไม้ไร่หน่อไม้ด่างบ่
<laughs>
นี่ขุดเอา
โอ้โห น่าจะอ่อนนะฟังเสียง
ไม่อ่อนเท่าไหร่ ฟาดหัวแตกอยู่นะไม่อ่อนหรอก
นี่ อือหือ
กอเดียว
ป๊อด
ปลาลึกพี่น้อง เต็มกระเป้
<laughs>
นี่พี่น้อง สามกระเป้ เนาะ ออนแอแลกกับลูกสาวไม่ได้ครับผมแบกมาจากภูเขา อันนี้เขาก็สีแพ็คขาย ขายซ้ำเก่าเนาะสิบนอเก้าบาท
จ้า หน่อยี่สิบ
มื้อนี้บ่มีออเดอร์เด้อครับ สิเลาะขายตามหมู่บ้าน แล้วก็ไปฝากพี่สาวขายอยู่ร้านค้าครับผม
สิบหน่อ
สิบนอเก้าบาท
ยี่สิบบาท
ใครบ่ซื้อก็เอาขึ้นมาต้มกิน
ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่ว่าหา ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน เอาไปขาย ป้าเดี๋ยวเราแพ็คถุงใส่ถุงก่อนพี่น้อง
วันนี้เราไม่ได้ล้าง มาจากภูเราจะเอาแบบ
อืมเอาแบบ original
ที่ดินโอ้โห
เอาเลย <laughs> original เลยครับสดๆเขาจะรู้ไงว่าเราหามาสดๆไง มาเดี๋ยวเราแพ็คใส่ถุงช่วยกันก่อนครับ ใส่จากถุงลูกสาวไม่ย่าย
ขายก็สิบห้าถุง
ถุงละยี่สิบบาท
จ้ะ
เป็นเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย
ได้ค่าน้ำมันรถ
พอดีค่าน้ำมันรถ
อันนี้ก็จะ
ยายพี่ยายน้อง
แบ่ง เพื่อนบ้าน
เจอเยอะอยู่นะนี่ อันนี้คือหน่อไม่สวยเนาะ เราคัดออก
ก็สวยอยู่
นี่ไซส์นี้นะครับ สิบหน่อ สิบสองหน่อ ยี่สิบบาท พอซื้อผมว่า นี่ดีกว่าไปหาเองเนาะ มันเหนื่อย แบกลงจากเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะแก่ไปขายเนาะ
จ้า
ใส่รถซาเล้งไปขาย
จะไปส่ง
ไปส่งตามออเดอร์ มีมีออเดอร์ไหม ไม่
วันนี้ไม่มีแต่ว่า
ไม่มี อ๋อไม่มี
พี่สาวเพื่อนจะขายให้แป๊บเดียวเอาไปไว้ร้านเพื่อนแล้วเพื่อนก็พูดแล้วเขาก็สั่ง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 แป๊บเดียว
อ๋อ อือฮึ
เหมือนครั้งก่อนนะไม่โพ
ต้องรอเนาะ รอเวลาประมาณบ่ายสอง
จ้า
กว่าตลาดเปิด
ใช่ใช่เพื่อนกำลังไปซื้อของเดี๋ยวนี้นะ
อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ
จ้า
หน่อไม้ไร่ หาหน่อไม้ไร่ใส่ห่อข้าวสาก เออ มันหมาน
จ้า
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มอบให้แม่นคนเดินป่าคนหน้าตาดี หากินมานหมานพี่น้อง
อืม
มื้อนี้ไปเอาหน่อไม้เต็มคันรถ ไปพบพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รวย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 